ถ้าไม่มีบุคคลเหล่านี้นะคะ เราก็จะไม่มีวันเติบโต ที่เราจะลงมาเกิดเราจะมีเป้าหมายแห่งดวงวิญญาณของพวกเรา เราจะมีเส้นทางของพวกเรา เราต้องโตอะค่ะ จะมีดวงวิญญาณที่ยกมือนะคะ ยกมือเพื่อที่จะให้เราเนี่ยไปได้ไกลกว่านี้ อย่าลืมนะคะ คนที่เขายกมือแล้วอาสามาทำร้ายเรา คนที่ยกมือแล้วอาสามาทำร้ายเราอะ คนที่ทำร้ายเราพลังงานที่เขาส่งมาหาเราคือความคือพลังงานของพลังงานลบ พลังงานของความไม่หวังดี เวลาที่เขาทำร้ายเราจบ แน่นอน คุณส่งคลื่นพลังงานอะไรออกไป คุณจะได้รับแบบนั้น คนที่ทำร้ายเราอ่ะ เขาอาจจะในเหตุการณ์ทางโลก เหตุการณ์ภายนอกเขาอาจจะชนะ เขาอาจจะได้ เราอาจจะเสีย เราเสียเขาได้ แต่สิ่งที่เขาส่งออกมาคือพลังงานของการทำลายล้าง ดังนั้นพลังงานนี้ จะต้องสะท้อนกลับไปหาตัวเขาอย่างแน่นอน ต้องสะท้อนกลับไปหาตัวเขาอย่างแน่นอน สิ่งที่เกิดขึ้นฟังต่อ สิ่งที่เกิดขึ้นฟังต่อ แต่เขาอาสามาทำร้ายเรา พลังงานนั้นตีกลับทำให้เขาจะต้องได้รับผลกรรมที่เขาทำกับเรา โอเคไหม ทำให้เขาต้องล้มเหลวเหมือนกัน เขาก็ต้องอาจจะต้องโดนจับติดคุก เขาก็จะต้องเจอในเส้นทางของเขา เขาก็ต้องได้รับเคราะห์กรรมที่เขาได้สร้างเอาไว้ วันนั้นตุ๊กตาเข้าใจเหตุผลนี้ดี และตุ๊กตาก็ ใช้ความ เขาเรียกว่าอะไร จะพูดว่าพยายามมันก็ดูไม่น่าฟังคำว่าพยายาม ตุ๊กตาก็ฝึกฝนตัวเองแล้วกัน ในการให้อภัยผู้คนเหล่านั้น ถึงแม้ว่าคนข้างๆเราหรือคนรอบข้างเรา ครอบครัวเราพ่อพ่อแม่เราจะบอกว่าโง่ พลาดเห็นไหมบอกแล้วอย่าไปรวยอย่าโลภ เราเราก็รู้สึกกดดันใช่ไหมเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราผิดจริงๆ เออเราโลภจริงๆ เราผิดจริงๆอะไรเงี้ย ทันใดนั้นเองนะคะ เราก็กลับมาให้อภัยตัวเองค่ะ ให้อภัยตัวเอง เพราะว่าเราไม่รู้ เพราะวันนี้เราไม่รู้ เราก็กลับมาให้อภัยตัวเอง แล้วกลับไปให้อภัยคนที่ทำร้ายเรา ธุรกิจที่เราทำทุกคนที่ตอนนี้ที่เรากำลังเจอทุกเรื่องราว เราก็กลับไปให้อภัย ให้อภัย โดยการใช้คำว่าขอบคุณ ขอบคุณนะตุ๊กตา ที่เธอพาตัวเองมาถึงจุดนี้ ฉันจะยอมรับความจริง ฉันจะทำให้ดีขึ้น ฉันจะพาเธอไปพบความสุข เติบโตไปด้วยกันนะตุ๊กตา ขอบคุณเธอมาก ที่ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่ทิ้งฉันไป แต่สุดท้ายก็มีเธอ ดวงวิญญาณของเราอะ สุดท้ายก็มีเธอที่อยู่กับฉัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่เคยจากฉันไปไหนเลย แต่ฉันต่างหากล่ะ ที่จะผลักไสเธอออกไปจากชีวิตฉัน ฉันต่างหากที่ผลักเธอออกไปโดยการที่ไปใช้พละกำลังตัวเองใช้ความคิดใช้อีโก้ แต่ไม่ได้ใช้ดวงวิญญาณ ไม่ได้ใช้ศักยภาพภายในเลย ฉันขอโทษ วันนี้ฉันจะ ทำงานร่วมกับเธอนะตุ๊กตา แล้วก็กลับไป ขอบคุณคนที่มาทำร้าย ขอบคุณนะ ที่เธอเข้ามาฉ้อโกงฉัน ที่เธอเข้ามาหักหลังฉัน ที่เธอเข้ามาอะไรก็แล้วแต่พูดไปเลย ถ้าวันนี้เธอ ไม่เข้ามา ทำร้ายฉัน ฉันจะไม่มีทางมีสติและหยุดอยู่นิ่ง ขอบคุณที่ทำให้ฉันได้รู้ความจริง ขอบคุณที่ทำให้เธอที่ทำให้ฉันเข้าถึง ตัวตนภายในของฉัน ขอบคุณเขาไปเลยค่ะ ถ้าไม่มีเหตุการณ์ความท้าทายบอกเลย คุณก็ยังอยู่จุดเดิม คุณยังรักจุดเดิม คุณยังรักความทุกข์ คุณยังรักสิ่งที่คุณทำอยู่ แม้คุณไม่มีความสุข มันไม่มีเหตุบังเอิญที่เกิดขึ้น ดวงวิญญาณคุณเขาไม่เอาค่ะ ยังไงเขาก็จะผลักคุณออกมาจากจุดนั้นแน่นอน เพราะมันไม่ใช่วิถีทางแห่งดวงวิญญาณ ถ้าเส้นทางนั้นมันไม่มี มันไม่ได้นำทางด้วยความ ความสุข ทุกเส้นทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ทุกๆความสัมพันธ์ หน้าที่การงานการเงิน ต้องขับเคลื่อนด้วยความรักทั้งสิ้น สิ่งใดก็แล้วแต่ที่ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยความรัก วันหนึ่งมันจะจบลงค่ะ วันนั้นนะคะ ให้อภัยตัวเอง ขอบคุณพวกเขา พูดอย่างนี้มาตลอดระยะเวลาสองปีค่ะ เขาเรียกว่าปลดล็อกตัวเองค่ะ พูดมาตลอดจนกระทั่งวันหนึ่งนะ วันที่ตุ๊กตาเปลี่ยนแปลงชีวิตอะ วันที่ตุ๊กตาเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างไปจากชีวิตอะ เชื่อไหมชีวิตมันพลิกเลย ในวันที่เรายอมรับด้วยหัวใจจริงๆยังใช้เวลาเป็นปี ใช้เวลาเป็นปีเลยนะพวกเรา ในการที่เราจะยอมรับว่าความท้าทายนั้นมันไม่ได้ทำร้ายเราอะเรารู้เพราะเราอ่านหนังสือเรารู้เพราะเรามีครูมีโค้ชเรารู้เพราะเราเรียนสายจิตวิญญาณครูโค้ชก็คอยเป่าเขาเรียกว่าอะไรพูดใส่หูเราบอกว่าตุ๊กตา เนี่ยความท้าทายมันทำให้เราเนี่ยเข้าถึงตัวเองเรารู้ค่ะเรารู้เหตุผลแต่เราไม่ได้ตระหนักรู้ เราไม่ได้ตระหนักรู้แต่เรารู้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ต้องเกิดจากการรู้เสียก่อนความรู้ที่ตุ๊กตาพูดถึงที่เรายึดความรู้ยึดความเก่งไม่ใช่ไม่ดีนะ แต่เราต้องใช้หัวใจนำทางด้วยการใช้ความรู้ความเก่งความสามารถของเราที่เรามีในการสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงาม แต่เราใช้ ความรักในการนำทาง อ่าในวันนั้นตุ๊กตาก็รู้ใช่ไหมก็รู้รู้รู้จนกระทั่งวันหนึ่งที่เราปลดล็อกตัวเองได้ที่เราเข้าถึงจริงๆนะคะพลิกชีวิตเลยนะพวกเรา คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองคิดงานได้งาน เพราะเราเข้าถึงตัวตนภายในจากการที่เรายกระดับจิตวิญญาณของเรายกระดับชีวิตของเราไม่ให้ความท้าทายหรือความล้มเหลวมาฉุดรั้งเราแล้วยกระดับชีวิตจิตวิญญาณของเราขึ้นมาจากจุดนั้นด้วยการไม่ ตกเป็นเหยื่อสถานการณ์นั้น ไม่คิดว่าตัวเองเป็นเหยื่ออีกต่อไป และคิดว่าฉันนี่แหละจะกลับมาเปลี่ยนแปลงชีวิต แล้วเราก็เดินสายพัฒนาตัวเองมาโดยตลอด เรียนรู้ลงมือทำ ทำใหม่ สิ่งใดไม่ใช่ ทำใหม่ สิ่งที่มันล้มเหลว อย่าไปเสียดาย อย่าไปสนใจมัน สิ่งที่ผ่านมาปล่อยมันไป สิ่งที่ผ่านมาปล่อยมัน แต่เรากลับมาวันนี้ เรามายืนอยู่จุดนี้ เราต้องเข้าใจและตระหนักรู้ให้ได้ว่า เรา เรา มีอะไรที่ผิดพลาด ถ้าสิ่งนั้นมันถูกต้องเราไม่มีทางสูญเสีย ที่มันสูญเสียวันนี้เพราะเราทำบางสิ่งบางอย่างผิดพลาดและไม่ถูกต้องในเรื่องเรื่องนั้น แต่เราไม่ได้ผิดนะ เราไม่รู้ เราจึงทำไป โอเคปะ และในวันที่ตุ๊กตาปลดล็อกในระดับดวงวิญญาณ มีครั้งหนึ่งนะคะ ตุ๊กตารู้สึกว่าตุ๊กตาโดนคนรัก คนที่ตุ๊กตามีความรู้สึกที่ดีให้ โดนทำร้ายค่ะ เชื่อไหมมันเสียใจมาก แล้วมันทำให้ตุ๊กตาจมอีกรอบหนึ่ง จิตจมแล้วค่ะ แล้วก็แบบมันมันรู้สึกมันไม่มีพลังในการทำงานอ่ะ มันรู้สึกน้อย มันรู้สึกแอบเศร้า การที่ตุ๊กตาเข้าไปพบพระเจ้าคือตุ๊กตาต้องการไปรับพลังงานความรักจากพระองค์ ตุ๊กต้องการไปตุ๊กตาต้องการพบพระองค์เพราะตุ๊กตารู้ว่าพระองค์คือพระผู้สร้างเราสาย The Law of Universe สายกฎจักรวาลเราเราเรียนรู้เรื่องพระเจ้ามานมนานแล้วนะคะ ได้รับการเกิดใหม่นะคะ ได้รับการฟื้นฟูนะคะ ในระดับดวงวิญญาณอะไรประมาณนี้ค่ะ วันนั้นตุ๊กตาก็โชคดีได้มีโอกาสเข้าไปนะคะ วันนั้นนะคะเมื่อพระพระเจ้ามาแตะตุ๊กตานะคะ เข้าถึงความรักแบบสุดขั้วหัวใจเลย เข้าถึงความรักชนิดที่แบบแบบว่าเรารักดวงวิญญาณเราแบบเราสามารถตายเพื่อตัวเราได้เลยอ่ะเออมันเป็นอย่างนั้นเลยมันขาดดิ้นน่ะมันเป็นความรักที่ท่วมท้นมันเป็นความรักที่ฉันรักรักตัวเอง ความรักนั้นนะคะพระองค์เนี่ยทรงประทานให้เราทุกคนมีหมดทุกคนในดวงวิญญาณของพวกเราทุกคนเติบโตด้วยความรักจุดเริ่มต้นจุดตั้งต้นของเราในดวงวิญญาณของเราทุกดวงตอนที่ลงมาเกิดเริ่มต้นด้วยความรัก คือพลังงานของความรักที่อุดมสมบูรณ์ทุกดวงวิญญาณนะคะแต่เราหลงลืมไปเพราะว่าเรามาใช้ชีวิตในโลกและให้โลกบงการความทุกข์ความเศร้าความล้มเหลวการด่าการการใช้ชีวิตทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างปิดกั้นพลังงานความรักที่เรามีต่อตัวเองเนี่ยหายไปหมดสิ้นแล้วก็ลืมความรักจากพระบิดา ในวันนั้นทำให้ตุ๊กตาเนี่ยได้นะคะได้เจอพระบิดานะคะแล้วก็ได้เข้าถึงความรักที่พระองค์มีต่อเราและเราก็รักพระองค์ถ้าเรารักพระเจ้าได้เราก็จะรักตัวเองได้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะมันคือพลังงานเดียวกัน เวลาที่เราส่งความรักหาใครก็แล้วแต่พลังความรักนั้น พลังงานใดก็แล้วแต่ทั้งทั้งความรักและพลังงานเกลียด ถ้าเราส่งไปหาใครพลังนั้นพลังงานนั้นก็จะส่งมาหาเรา ส่งลบไปลบก็ตีกลับมาหาเรา ดังนั้นวันนี้เราส่งความรักไปหาพระองค์ ความรักก็สะท้อนกลับมาที่ดวงวิญญาณของเราก็เลยทำให้เราเนี่ยเข้าถึงความรักมากเลย และทันทีที่เราเข้าถึงความรักนี่วันนั้นอยู่ๆค่ะ จิตของตุ๊กตานะคะขณะที่ดำดิ่งแล้วก็ กำลังแบบรักมากเลย ขณะที่ดำดิ่งอยู่นะคะแบบดิ่งไปเลยค่ะมันวุบเข้าไปอีท่าไหนก็ก็ไม่ทราบนะคะ ก็ไปเห็นดวงวิญญาณของคนคนหนึ่งที่ตุ๊กตาเล่าเมื่อสักครู่นะคะที่เรารู้สึกเจ็บปวดที่เราติดค้างและทำให้เราเนี่ยไม่ก้าวหน้าในชีวิตทำให้เรา เดินบนเส้นทางก็ทำให้เราติดอยู่อย่างนั้นนะคะ เพราะเราเรารู้สึกว่าเราโดนทำร้ายตลอดเวลาแม้เราจะบอกว่าเราให้อภัย ทันทีที่เราไปเห็น พระเจ้าพาตุ๊กตาไปเจอ สิ่งนี้ถ้าตุ๊กตาไม่เจอเองตุ๊กตาไม่กล้ามาพูดตุ๊กตาเคยได้ยินคนพูดได้ยินมาเยอะเลย แต่ตุ๊กตาเนี่ยไม่ใช่ไม่เชื่อแต่เรา เราเราไม่เคยสัมผัสเราไม่รู้แต่ครั้งนั้นตุ๊กตาไปลึกไปลึกเลยถึงขั้นที่ในระดับดวงวิญญาณว่า พระเจ้าพาให้ตุ๊กตาไปเห็นเลยว่าดวงวิญญาณดวงนี้แท้จริงไม่ได้มาทำร้ายตุ๊กตา ดวงวิญญาณเนี่ย เป็นคนยกมืออาสา เป็นคนยกมือและอาสา เพื่อมาทำให้ตุ๊กตา เติบโตเป็นตุ๊กตาในวันนี้ ดวงวิญญาณดวงนั้นน่ะ ยกมือขึ้นอาสาเพื่อที่จะทำให้ตุ๊กตาเติบโต ในวันที่เราไม่เติบโตนะคะจะมีดวงวิญญาณดวงหนึ่งอะค่ะในวันที่เราไม่แสดงศักยภาพที่แท้จริงจากภายในออกมาค่ะจะมีดวงวิญญาณอยู่ดวงหนึ่งที่อาสามาเพื่อสิ่งนี้มาเพื่อขัดเกลาเรามาในรูปแบบของเพื่อนฝูงเจ้านายแฟนพี่น้องพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพื่อนร่วมงาน มาในรูปแบบคนที่เรารักทั้งสิ้น และเราก็จะเจอความสัมพันธ์ของคนที่เรารักนี่แหละทำลายเราซ้ำๆถ้าคุณเปลี่ยนการมองโลกของคุณจะเปลี่ยนวันนั้นตุ๊กตากลับไปเห็นดวงวิญญาณดวงนั้นไม่ได้เห็นหน้าตาด้วยไม่ได้เห็นหน้าตาดวงคนคนนั้นด้วยแต่เรารู้ว่าพอเราไปเห็นดวงวิญญาณไม่มีรูปลักษณ์ ดวงวิญญาณไม่มีรูปลักษณ์ไม่มีอะไรที่จิตตุ๊กตาไปสัมผัสเนี่ยมันเป็นมันเป็นเราเห็นเป็นเพียงแค่เรารู้ว่าดวงนี้เป็นใครเรารู้ว่าเราคุยกับใครเราเห็นภาพว่าเขาอาสา ว่า เขามาเพื่อให้เราเติบโตจริงๆ